มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้สิกินข้าวต้ม เฮ็ดปลาราดแจ่ว ปลานวลจันทร์ราดแจ่วแซ่บอยู่คือกันเดะครับ มามากินข้าวนำกันมื้อนี้ <laughs> แซ่บอยู่คือเก่า มา สูตรพ่อใหญ่บูล ถาวรชนคนรูปหล่อ <laughs> แซ่บเป็นตาได้พี่น้องเอ้ย มามามากินข้าวนำกัน <laughs> ก็มีแจ่วแหน่ มีฮอตดอกนำ มีปลานวลจันทร์ราดพริกมื้อนี้ กินไป ส่ำอยู่ สิเอาเลอเลิศคือจั่งเพิ่นก็คือจั่งสิบ่ได้ดอก ต้นทุนมันยังต่ำอยู่ พี่น้องเอ้ย มา กินนำกันมื้อนี้ แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย